สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่นกพรปวีนะคะ มาพบกัน EP นี้เป็น EP ที่ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่ 4 ก็พี่นกจะทำเป็น EP ที่ 4 นะคะ เรามาคุยกัน วันนี้เป็นวันที่ 15 สิงหาคม 2565 พี่นกอยากคุยว่าอยากบอกวันเวลานะคะ บางทีพี่นกดูคลิปของเขาเรียกว่าของคนของ ที่อื่นมัน ก็เหมือนบอกว่าบางครั้งพี่นกอยากรู้ว่าเวลาที่คลิปเนี้ย พูดน่ะเวลาไหนวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย ความรู้สึกว่าเราอยากรู้เวลาที่ท่าน เจ้าของคลิปพูดหรือว่าครูบาอาจารย์เราพูดวันไหนเนาะพี่นกก็เลย คลิปของตัวเองพี่นกก็เลยอยากจะ บอกวันเวลาไว้ด้วยเนาะคือวันนี้พี่นกก็จะมาคุย ก่อนสวดมนต์นะคะ เดี๋ยวจะหันให้ดู นี่ค่ะ พี่นกสวดมนต์ ก็ สวดมนต์ให้จิตใจเราสงบ แล้วก็มีสมาธิมีสติมากขึ้น สวดน้อยสวดมากขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะมาสวดมนต์กัน วันนี้พี่นกนะคือมีความรู้สึกสั่นสะเทือนเกี่ยวกับ ใจตัวเองอะ ตั้งแต่เช้ามันมีความรู้สึกแบบ อยากจะเล่าประสบการณ์ของตัวเองที่ผ่านมาที่แบบว่าเหมือนพี่นกก็เจ็บปวดกับมันตอนนั้นนะคะแต่ตอนนี้พี่นกคิดว่าตรงนั้นคือประสบการณ์ของพี่นกนะคะ ประสบการณ์ที่แบบเอาไว้คอยเตือนเราเสมอเสมอว่าเฮ้ย เธออย่า ไปทำตรงนั้นอีกแล้วนะอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ว่า คืออันไหนมันผ่านแล้วเราไม่ต้องไป เขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องไปยึดติดมันมากสิ่งที่มันผ่านไปแล้วมันก็ผ่านไปแล้วเริ่มต้นใหม่ ให้เราทำวันนี้ให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าใครจะอะไรหรือจะว่าเราหรือว่าจะอะไรแล้วแต่ไม่เกี่ยวกับเราเลย เราเท่านั้นที่จะเป็นคนที่ บอกกล่าวเล่าเรื่องหรือว่าดำเนินชีวิตของเราไปด้วยตัวเราเองนะคะ ก็คือพี่นกจะสั่นสะเทือนเรื่องเกี่ยวกับ เรื่อง พี่นกเกิดเขาเรียกว่าผิดพลาดเกี่ยวกับการ เล่นการพนันเล่นหวยนะคะ คือเมื่อ สมัยเป็นก็มีลูกแล้วล่ะค่ะ มีลูกแล้ว แล้วก็การเดินผิดพลาดของพี่นกก็คือ เราอะ คือเราฟัง การที่เราจะได้ฟังอะไรจากคนอื่นอะ คือคนอื่นอะเขาไม่ได้ผิดอะไร แต่เราอะคือเราฟังมาเรารับเรื่องมา เขาอาจจะแบบเขาสอน เขาบอกเราในสิ่งที่เขาอะเข้าใจแบบนั้น เราก็เลยรับมา แล้วเรามาลองทำ มันไม่มีผิดมีถูกสำหรับทุกคนนะคะ ทุกคนที่เกิดเหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นอะมันมีเหตุทางนั้นอะ ว่า จะทำให้เราอะ ฉันเนี่ยเหตุการณ์ร้ายๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ย คุณเจอ คุณรับแล้วคุณจำไหม ถ้ายังไม่จำฉันให้คุณเจออีกนะอะไรเงี้ย นี่คือกฎธรรมชาติกฎที่ทุกคน บางคนไม่เข้าใจบางคนไม่รับรู้นะคะเพราะว่าเราไม่ได้มาเขาเรียกว่าอะไรตามดู ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราทั้งหลายเนี่ยเกิดขึ้นเพราะอะไรมาจากอะไรบ้าง เราเคยตามไหมว่าเหตุการณ์แบบนี้เฮ้ยเราเคยพูดแบบนี้และสิ่งที่เราพูดมันสะท้อนกลับมา สิ่งที่เราพูดไว้เมื่อหลายๆปีก่อนหรือ หลายๆปีก่อนเนี่ยมันกลับมาทำร้ายเรานะคะ การกระทำที่คนอื่นทำร้ายเราเราอ่ะเคยพูดเคยทำมาก่อน ตอนนี้พี่นกก็คือว่าเหมือน ก็เริ่มตามรู้ตรงจุดเนี้ย ก็คือจะตัดค่อยๆตัดมันไปทีละหน่อย ไม่ได้เก่งอะไรแต่ว่าจะพยายามตัดมัน ให้ขาดคือพยายามเข้าใจแล้วจะไม่ ก่อ โกรธอะไรอีก หลวงตามาบอกว่า เคยไปเจออธิษฐานแบบอยากเจอหลวงตานะคะก็ได้เจอ ที่ บางระจัน ที่อะไรนะ ค่ายบางระจันนะคะ หัวหน้าโทรมาบอกนกต้องมานะหลวงตามาเฮ้ย เราก็จะไปดีไม่ไปดีต้องมาสิต้องมาก็เลยแบบนี่ตอนนี้ฉันจะไม่ใส่เสื้อผ้าสีชมพู หลวง <laughs> อันนี้มันเป็นไอ้นั่นเองนะคะก็เลยอ่ะ มันเป็นการรู้ในเองว่าเราทำไมใส่สีชมพูมันก็เป็นอะไรที่เหตุการณ์ก็คือไปเลยแล้วไปรับเพื่อนมาไปด้วย ก็ได้ไปเจอหลวงตามาแล้วได้แบบ เหมือนพลังจิตเราอะเราอยากเจอเราก็ได้เจอหลวงตาเนาะ อันนี้ก็ขอให้ทุกคนฝึกไปนะที่จริงทุกคนมีเหมือนกันหมดบางคนเนี่ยตั้งใจอยากเจอก็ได้เจอกันทุกคนแล้วนะคะมีความสุข ได้เจอหลวงตาหลวงตาแบบสง่า คือผ่องใสมาก ดีใจที่ได้เจอหลวงตาแล้วก็ถามหลวงตาว่าหลวงตาคะหนูมีฤทธิ์หรือยังหนูอยากเจอหลวงตาแล้วหนูได้เจอแล้วไปดูคลิปวิดีโอของหลวงตาได้เลยนะ28 มีนา 2564หรือ65เนี่ยค่ะ64นะ มันจะมีคลิปที่พี่นก จะมีคำถามที่พี่นกถามนะคะขำมากหลวงตาก็อ๋อมีแล้วได้พลังแล้วได้ฤทธิ์แล้ว เมื่อกี้ไปถึงไหนละ คือมาคุยเรื่องที่ว่าการพนันพี่นกผิดพลาดเรื่องการพนันนะคะคือมีบทเรียน พี่นกอะ คือฟังเพื่อนมาเพื่อนว่าเล่นหวยมันต้องเล่นอย่างเงี้ยเล่นอันนี้ขออนุญาตพูดในคลิปนะเนาะเดี๋ยวเป็นอุทาหรณ์กันไปนะคะก็เลย เล่นหวยอะถ้ามึงจะเล่นพูดว่ามึงจะเล่นอย่างเงี้ยมึงต้องเล่นตามต้องเล่นเพิ่มอย่างสมมติร้อยสมมติ101อย่างสมมติเราคิดนะ อันนี้มาไม่เท่าไหร่ละตัวนี้ไม่มาเลยโอ้โหเป็น20-30 ครั้งเลยไม่มาเลยนะคะอะไรเงี้ย เนี่ยมันต้องลอยตัวนี้แล้วต้องลอยเพิ่มอย่างว่างวดนี้ลอย100งวดหน้าต้อง300คือ3เท่า3เท่า จนแบบพี่นกทำตามคำพูดของเพื่อนเลยค่ะความที่เราอยากจะได้อยากจะรวยความโลภนี่มันบังตาพี่นกหมดเลย ไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้อะไรเลยแบบ เชื่อไหมว่าพี่นกอะตามมีบัตรเครดิตมีอะไรอะพี่นกไปกดมันเพื่อที่จะตามหวยตัวเนี้ย แล้ววันหนึ่งความพินาศ ความโลภทำให้เราหมดนะคะ ไม่มีใครเล่นหวยแล้วรวยนะคะ เชื่อกันหน่อยนะคะเพราะว่าผ่านมาเยอะผ่านมาก่อนแต่ถ้าทุกคนอยากจะลองก็ไม่เป็นไรเพราะว่าถึงจุดหนึ่งมันก็คือว่า ทางมันตัน ถ้าทางตันแล้วคุณจะหัก กลับหลังหันได้ไหมถ้าคุณกลับหลังหันได้คุณรู้จักตัวเองได้คุณรู้จักรับผิดชอบตัวเองชีวิตตัวเองได้ คุณก็ น่าจะรอดอยู่ ขอให้คุณ เจอคลิปนี้แล้วขอให้คุณแบบ มีประสบการณ์ของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่เอามาแชร์ที่เอามาพูดเพื่อจะเตือนใจพี่นกหมดเลยค่ะ พูดไหมคะ200,000 กว่านะคะสมัยก่อนเนี่ยเยอะมากนะคะ พี่นกเป็นหนี้เยอะเลยตอนนั้นคือเครียดมากมันถึงทางตันพี่นกไม่สามารถที่จะบอกใครได้ผู้หญิงที่ขยันทำงานทำงานทุกอย่างทำงานบริษัทขายของขายทุกอย่างนะคะ เธอดูดีเธออะไรเงี้ย แต่เธอเป็นหนี้เพราะการพนัน พี่นกอายตัวเองมาก บอกตรงๆว่าอายค่ะ ฉันเก่งฉันต้องมาเป็นทาสของการพนันอะไรเงี้ย มีความรู้สึกอายแล้วพี่นกจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พี่นกจะมีสมุดอยู่เล่มหนึ่งไม่ใช่เล่มหนึ่งนะคะพี่นกจะเป็นคนที่มีสมุดรายรับรายจ่ายตลอดเวลาอยู่แล้ว คือขนาดเราละเอียดแบบนี้เรายังพลาดกับความโลภเรานี่แหละค่ะ ความโลภที่เรามีในใจลึกๆทุกๆคนมีอยู่แล้วแต่เราจะกำจัดมันได้ยังไง เราก็จะกำจัดมันได้ด้วยประสบการณ์ที่เลวร้ายหรือว่า เราอาจจะมีสติดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยอาจจะ หลุดพ้นจากมันได้ก็ได้อะไรเงี้ยแต่สำหรับพี่นกนี่คือเจอสถานการณ์เหตุการณ์เลวร้ายที่ตัวเอง ก่อมันขึ้นมาพี่นกทำไงตั้งสติตั้งสติตั้งสติค่ะ ตอนนั้นนะคะเอาตอนนั้นณตอนนั้นนะคือตั้งสติ แล้วก็บอกกับตัวเองว่า ขอโทษนะอีนกมึงโง่มาก มึงโคตรเลย ทำไมเป็นคนอย่างนี้อะไรเงี้ยทำไมโลภอย่างนี้เขียนเลยค่ะพี่นกจะเขียน ในสมุดของพี่นกนะคะที่จดรายรับรายจ่ายเขียนตัวใหญ่เลยความโลภทำให้ คำหยาบนะคะพี่นกไม่อยากพูดเลย มึงหมดตัวอะไรประมาณเนี้ย ถ้าใครยัง เล่นอยู่ ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่วันนี้พี่นกแชร์ประสบการณ์นะคะแล้วก็ประสบการณ์ของพี่นกเนี่ย มันก็เลวร้ายมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะกว่าเราจะ มัน คือมันไม่ดีขึ้นมาเลย มันเป็นอะไรที่ ไม่กล้าบอกใคร แม้แต่คนข้างกายแม้แต่อะไรเงี้ยเราหาเงินเก่งจริงเราก็ใช้มันเก่งจริงใช้มันในทางที่ไม่ดี พี่นกผิดพลาดตรงนั้นมากนะคะ อยากจะมาเตือนเพื่อนๆนะคะว่าการพนันถ้าเราจะเล่นเราเล่นให้รู้ว่าเราอยากเล่นเราไม่อยากมีโชคแต่คุณอย่าไปงมงายกับมันเด็ดขาดนะคะ เดี๋ยวคุณจะเสียใจอย่างพี่นกเป็นนะคะแทนที่เราจะเอาเงินตัวนี้ไปใช้จ่ายนะคะ วัน ประมาณเมื่อ 2-3 วันเนี้ย พี่นกจะเจอน้องที่ว่า เขาเรียกว่า ทำประกันกับพี่นกนะแล้วน้องอ่ะจะบอกว่าพี่น้องก็เป็นประมาณว่าขายหวยด้วยอะไรเงี้ยน้องก็จะบอกพี่เชื่อหนูนะหนูรักพี่นะ พี่อย่าเล่นหวยนะเพราะว่าพี่เล่นได้นิดหน่อยไม่เป็นไรแต่พี่อย่าไปเล่นมันเยอะนะ คนเล่นไม่รวยพี่เขาเป็นเจ้ามือน่ะคือมีแต่ได้ก็ได้นะคะ แค่ไม่ใช่เป็นเจ้ามือกันหมดก็เก็บเงินไม่ได้เพราะว่าเรา พี่นกก็เคยเป็นทั้งเจ้ามือทั้งอะไรคือเป็นมาหมดละ วันนี้เราก็มาแชร์ประสบการณ์อย่างเราเก็บเงินไม่ได้เราก็เครียด นะคะและตอนอย่างตอนนี้มันจะมีหวยออนไลน์มามากมายเลยนะคะ ขออยากให้ทุกคนตัดใจนะคะตัดใจทำมาหากินเมื่อวันหนึ่งคุณเจอทางตัน คุณต้องหยุดค่ะ หยุดแล้วก็มาดูว่า มันเกิดอะไรขึ้นวันนี้ทำไมฉันมีเงิน พี่นกจะเจอคำพูดของ เพื่อนคนหนึ่งก็จะบอกว่า พี่เล่นหวยได้พี่เล่นได้เยอะมากเลยนะพี่เล่นได้เยอะเดี๋ยวพี่เล่นได้เป็นแสนเป็นอะไรเงี้ย แต่เล่นได้เยอะแต่ทำไมไม่มีเงินเหลือ ถ้าคุณเล่นได้เยอะคุณเล่นได้มากจริงคุณต้องมีเงินคุณต้องรอด แต่วันนี้มีแต่คุณจมลง เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะช่วยเท่าที่ช่วยคุณได้ วันหนึ่งที่ท่านไม่ไหวแล้วท่านจะปล่อยมือคุณคุณจะเจอทางตันนะคะ แต่วันใดที่คุณเจอทางตันขอให้คุณตั้งสติ คุยกับตัวเอง คุยคุณต้องรู้จุดตัวเองคุณต้องรับผิดชอบตัวเองได้ ไม่มีอะไรเกินความสามารถของคุณวันหนึ่งที่คุณเจอคลิปที่พี่นกพูดนะคะ ทุกคนมีผิดพลาดแต่วันหนึ่งคุณรู้แล้วว่าสิ่งนี้ผิดพลาด คุณรู้แล้วว่า นี่คือปัญหาของคุณที่ทำให้คุณไม่ไปไหน คุณติดอยู่กับมัน ขอให้คุณตั้งสตินะคะและหยุดค่ะ หยุด และดู ว่าเราเดินมาทางนี้ มันผิดไหมมันโอเคไหม ให้คุณกลับมารับผิดชอบชีวิตของคุณเองอย่าโยนความผิดพลาดไปให้คนอื่นเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำล้วนเกิดแต่ตัวคุณเองทั้งหมดทั้งสิ้น เหมือนพี่นก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดกับพี่นกคือพี่นกตัดสินใจเอง ทั้งหมดทั้งสิ้น วันนี้พี่นกก็จบแค่นี้ก่อนเนาะ อยากคุยยาวแต่ว่า เหมือน เอาแค่นี้ก่อนดีกว่า วันหลังคลิปหน้าเราค่อยมาคุยกันใหม่ เพราะว่าเนี่ยเหมือน 2 ทุ่มละ 2 ทุ่มกว่าๆนิดนึงพี่นกก็อยากจะฟังหลวงตาพูดหลวงตาคุยบ้าง วันนี้พี่นกก็อยากจะมาเล่าให้ฟังมันเป็นเนื้อลึกๆอยากพูดมากกว่านี้แหละแต่ว่า คือบางครั้งเรายังใหม่กับการจัดวิดีโอ กับการ พูดคุยเพราะพี่นกเพิ่งเริ่มทำช่องนี้ใหม่ อยากให้เพื่อนๆฟังแล้วเป็น อุทาหรณ์นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่ถึงทางตันละ มันจะเจอทางตัน จำไว้นะคะ มันจะเจอทางตัน เพื่อที่จะให้คุณน่ะ คิด คิด คิดละ คิดว่า คุณผิดพลาดอะไร คุณเดินมาถูกทางไหม คุณต้องทำอะไรต่อ ในเมื่อทางที่คุณเดินมาน่ะ มันไม่สำเร็จ คุณต้องหันหลังกลับมานะคะ หันหลังกลับมาทำในสิ่งที่คุณอาจจะไม่ชอบเลย มันอาจจะคือวิถีชีวิต ที่จะนำพาคุณไปสู่ความสุขความสำเร็จก็ได้นะคะ ค่ะ พี่นกก็ ขอบคุณนะคะที่เพื่อนๆเข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆกด ไลค์กด Subscribe กดติดตามให้พี่นก กดถูกใจให้พี่นก แล้วก็ ขอให้เพื่อน คอมเมนต์หรือว่ามีอะไรที่แบบว่ามาแชร์ประสบการณ์ในใต้คลิปพี่นก ในใต้วิดีโอนี้ คือเรามาช่วยกันแบ่งปันนะคะ แล้วก็ถ้าพี่นกพูด ผิดพลาดหรือว่าอะไรเงี้ย ก็คือคอมเมนต์มาบอกกล่าวกันได้นะ ก็เพื่อเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แบ่งปันซึ่งกันและกัน แล้วก็ เพื่อคลิปนี้มีประโยชน์กับคนที่ อาจกำลังสิ้นหวังหรือกำลังเจอทางตัน นะคะ เรามาช่วยกันแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะค่ะ คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไปสวดมนต์ไหว้พระกันนะคะ สวัสดีค่ะ